แม่ใหญ่แตงอ่อนประดิษฐ์ค่าย วันนี้วันเกิดครบรอบพอดี แปดสิบหก ปี ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดจริงๆ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ก็นับเอาดูและกันว่า กี่ขวบ นะครับ ครบรอบไปแล้ววันนี้นะครับ นั่งรอนั่งรอนั่งมองทางอย่างเดียวครับ ว่าใครจะมาหาใครจะพามาอวยพรปีใหม่ เออไม่ใช่อวยพรวันเกิดนี่เอาผ้าวีด้วยผ้าวีด้วย ผ้าวีผ้าวีที่จริงไม่ได้มีแมงวันมีแมลงอะไรหรอกครับ แกจะกระวีวีของแกไปนะครับตามธรรมชาติของแก สำหรับคนที่มีอายุสูงวัยแปดสิบหกขวบ นี่เช็ดหน้าด้วยให้เสริมความงามนะครับ นั่งรอคนจะมาพาไปทานข้าวเย็นหรือใครจะมาสังสรรค์ ครบ แปดสิบหกปีวันนี้วันที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดจริงๆก็ยี่สิบสองตุลาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นับบวกลบคูณหารกันแล้วก็แล้วกันว่าเท่าไหร่อายุเท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับ แกนั่งรอนั่งรอ มองทางด้วยมองทางด้วยแต่เช้าแล้วครับตอนแรกเปลี่ยนทิศแล้ว ตอนแรกนั่งรอตรงนี้ นี่ตรงนี้บรรยากาศตรงนี้หน้าประตูเลย แต่เพิ่งลงไปถ่ายไม่ทัน แดดมันไล่แดดมันไล่ช่วงบ่ายก็เลยมาตรงนี้ตรงนี้ชมบรรยากาศ ความยิ่งใหญ่ ของแกนั่งเฝ้าบ้านบ้านแกหลายหลังนะครับนี่แกรวยแกรวยหน้าบ้านนะครับนี่ไม่ใช่ที่อื่นนะครับ ความเจริญมันมาถึงหมดแล้วครับหน้าบ้านเนี่ยบ้านจัดสรรน้อยๆนี่เต็ม นี่แกนั่งเฝ้าหน้าบ้าน แกรอแกรอแกนั่งเฝ้าหน้าบ้านนะครับแม่ใหญ่แตงอ่อน นี่แม่ใหญ่แตงอ่อนประดิษฐ์ค่ายนะครับแกนั่งรอนั่งรอครับนั่งรอ นั่งรอพวกที่พาแกที่ไปฉลองวันเกิดจักจะมีไหม ที่มีใครมาไหมแกก็นั่งรอครับหน้าเริ่มเหี่ยวแล้วครับ เริ่ม เริ่มเหนื่อยเริ่มท้อแล้วมั้งเนี่ย ไม่เห็นมีใครมาเว้ยไม่เห็นมีใครมาเว้ยอะไรของแกหรือเปล่า นี่มอเตอร์ไซค์ใครผ่านแกมองหมดครับ ยังนึกว่าคนจีนมาอวยพรวันเกิดแก เผื่อที่ได้ตังค์ไม่ใช่อะไรดอก แกไม่ต้องการอะไรดอกแกอยากได้ตังค์อย่างเดียว โอ้แกอยากได้ตังค์อย่างเดียวแกไม่ได้เอาอะไรมากมายในชีวิตแก มองทางอย่างเดียวครับมองทางอย่างเดียวครับเพราะว่าแกอยากได้ตังค์โอ้ อย่างอื่นไม่สนใจหรอกครับเพราะเขามีกิน ค่าไฟไม่ได้จ่ายค่าน้ำไม่ได้จ่าย อาหารมีสามมื้อยามีกินครบสี่รอบ อาหารเครื่องดื่มครบนมเนมมีกินหมด แต่ตังค์แกไม่ค่อยมีครับ แกมานั่งรอครับนั่งรอความหวังของแก นี่ครับ แกนั่งเฝ้าบ้านแกบ้านแกเยอะ นี่ เห็นไหมหน้าบ้านบ้านเยอะ วิวสวยไหมล่ะนี่ นู่นน่ะบ้านจัดสรรเล็กๆเกิดขึ้นมาเต็มในความเจริญยิ่งใหญ่กันขึ้นมา เมื่อก่อนน้ำที่นี่น้ำประปาหมู่บ้านจะไหลแรง เดี๋ยวนี้บ้านเยอะครับแวบเดียว ใครบอกเศรษฐกิจไม่ดีบ้านสร้างขึ้นอีกสามหลังเบียดติดกันเลยครับเป็นโครงการเดียวกัน เจ้านี้เขาจะทำธุรกิจไม่ใหญ่ ทำเล็กๆทำทีละสองหลังสามหลังขายครับเขาไม่ทำทีละแปดสิบหลังขายนะครับ ซื้อที่ได้ร้อยกว่าตารางวาก็ทำแบ่งได้สามหลังครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขก ขายในราคาล้านปลายๆครับ แถมทุกอย่างครับ แอร์สองห้อง อุปกรณ์เครื่องครัวอุปกรณ์เครื่องครัวคืออะไรเตาแก๊สสี่หลุม แล้วก็ซิงค์ล้างจานสแตนเลสแท้ ร่องใหญ่ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียก built-in ครัวให้ด้วยนะครับ built-in ครัวก็มีที่เก็บ อุปกรณ์ครัวนั่นแหละ นะครับ built-in เป็น เฟอร์นิเจอร์ built-in เตียงนอน built-in ตู้เสื้อผ้ามาถึงจ่ายตังค์แล้วลงไปได้เลย ตอนนี้ช่างกำลังเก็บงานเพื่อที่เขาซื้อหมดแล้วนะครับสามหลังนี้ ช่างเก็บงานเพื่อที่รอที่เจ้าของจะ มาเข้าอยู่นะครับกำลังเขาเรียกทำทรายน้ำเออทรายล้างทรายล้างทรายล้างลานจอดรถ จะไม่ปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องแล้วอายุแปดสิบหกปีอย่างนี้ จะเดินไปลื่นลื่นล้มลื่นล้มโงยโงยภาษาโคราชเรียกว่าโงย โงยแล้วก็จะชักถ้าไม่ชักตายไปเลยก็จะเป็นอัมพาตไงเขาเลยไม่นิยมใส่กระเบื้องกันแล้วจะกลับมาแบบเก่าโบราณแล้วเขาเรียกว่าทรายน้ำ ทรายน้ำมันหยาบหยาบมันเดินแล้วไม่ลื่นล้มไม่ลื่นล้ม นะครับสำหรับคลิปนี้ยายอ่อนยังรออยู่นะครับวันนี้วันเกิดจริงๆนะครับไม่พูดเล่นวันที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครบรอบแปดสิบหกปี เกิดจริงๆก็ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยเออสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกใครจะไปแทงหวยก็ว่ากันไปนะครับสวัสดีครับ